สาินวันชาแนลสวัสดีคะ่ะพบกันวันนี้นะคะวันที่28ตุลาคมพุทธศักราช2567ลุ้นลาวเสร็จแล้วมาลุ้นรัฐบาลไทยต่อมาดูแนวทางรัฐบาลไทยต่อนะคะแนวทางที่ทุกคนรอคอยเนาะมิสเตอร์บอลกับหนุ่มตาครีอ่ะก่อนที่จะรับชมเนะะื้อหาแนวทางย้ำเตือนทุกคลิปทางช่องสนับสนุนสลายกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะพี่ๆเนาะอันนี้แมวตัวนี้มันใบหรือเปล่าเนี่ยว,วันนี้มีหานะ พี่ๆเนาะแมวใบเลขว่างวันนี้มี5นะคะอาคัคเดอดูแนวทางกันเลยนะคะแอดมินย้อนผลงานของมิสเตอร์บอลให้2งวดนะก็คือของเดือนตุลาคมทั้งสองงวดเลย1ตุลาคมสอบผ่านนะคะให้95มาล่างออกห้าเเนาะเลขวิ่งของเขาก็สอบผ่านที่9มางวดวันที่16ตุลาคมรู้สึกว่าผลออก962เบิลศูนย์ศนเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งมิสเตอร์บอลเขาเขียนมาอยีน่นาะศูนยนย์ศูนยน,นะคะทุกคนก็ถือว่า ใบเลขไปในตัวนั่นแหละเลขวิ่งก็สอบผ่านเอาจริงๆถ้าสมมติว่าคนมีดวงหรือว่าฟลุกจริงๆไปซื้อศูนย์ศนี้ก็ได้นะคะพี่ๆเนาะะเดี๋ยวมาดูของวงวด1พฤศจิกายนนะคะก็รู้สึกว่ามิสเตอร์บอลเขาบอกมาแบบนี้เนาะแนวทางไทย1พฤศจิกายน67เลขออกวันศุกร์คาดว่านะคะคาดว่ามี 7x x7 ถ้าบทเขาจะมาผมให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ 6 7 4แล้วก็7 4เนาะหวังว่าจะไม่ออกเบิ้ล7 7นะคะทุกคนอันนี้มิสเตอร์บอลได้กล่าวไว้นะคะอะเดี๋ยวมาดูชุดเต็มนะคะ1พฤศจิกายนสายแคปเต็มแคปหน้าจอน้าให้เลขเด่นมาที่7นะคะ2ตัวเจาะให้ที่7 2 7 3 7 4 7 5 9 2 9 3 94แล้วก็95นะคะเน้นให้ที่73แล้วก็74นะโอเคไหมเอ่ยแอดมินผู้ชายอยู่เนาะพอฟังทันอยู่นะคะเอามาดู3ตัวเจาะมิสเตอร์บอลนะคะเจาะให้ที่673 773 873 674 774แล้วก็874นะคะ ตัวเน้นนะก็คือ673แล้วก็674นะคะพี่พี่เนาะอย่าลืมตัวชอบของมิสเตอร์บอลนะคะชอบ674แล้วก็74แอดมินขออนุญ,ญาตเพิ่มเป็นตัวกันหรือว่าตัวระวังเนาะก็ระวังเบิ้ล77นะคะก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ตำราวก็ออกเบิ้ล77มาแล้วใช่ไหม <laughs> ไทยก็งวดเก่านี่ก็เบิ้ลน,นะคะพี่พี่เนาะก็เอาไว้เป็นตัวระวังละกันอนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนยนี้นะคะขอบคุณมิสเตอร์บอลด้วยจ้าไม่รู้ว่าจะมีคนดูถึงตรงนี้ไหมนะคะเพราะว่าแอดมินขึ้นหน้าปกแค่มิสเตอร์บอลไว้ใครถึงตรงนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าหนุ่มตาคลีนี่ก็เป็นผลงานที่หลายๆคนถามหาเนาะ16ตุลาคมนะคะพี่ๆโอ้โห oh 3ตัวตรงแล้วก็สตัวโตด,ด้วยมีใครตามไหมหนุ่มตาคลีงวดวันที่16ตุลาคมเนาะผลมันออก 962นะคะนี่ถ้าเอามาตัดเล่นก็ได้62บนเต็มเต็มด้วยเนาะถ้าคนซื้อแบบตามสำนักง,งานเอกชนได้ทั้ง3ตัวตรงได้ทั้ง3ตัวตัวหรือว่าอาจจะมีดวงหน่อยเอย๊ซื้อตัดเล่นแล้วกันเนาะก็อาจจะได้62ไปด้วยนะคะพี่พีเลขวิ่งก็สอบผ่านอีกเนาะเลขวิ่งเข้ามาหลักร้อยนะคะโอ้เลขวิ่งมาหลักร้อยนะแอดวินขอโทษนะคะเนาะ พู้สะเพลินเลยเอามาดูหนึ่งพฤศจิกายนสายแคปเตรียมแคปหน้าจอนะคะอันนี้ใบแท้นะใครแคปไม่เป็นเตรียมจดนะเดี๋ยวแอดมินจะพูดให้ช้าๆนะคะเพราะว่าน่าจะมีแต่คุณพ่อคุณแม่ที่มาติดตามหนูเนาะ,ะหนุ่มตาครีนะคะ1พฤศจิกายนให้วิ่งบน7นะคะวิ่งบน7นะโอเคไหมเขาก็จะมีชุด3ตัวเจาะเลยนะคะฟันธงหกเจ็ดเก้ 796 967แล้วก็976นะคะพี่พี่เนาะอ่ะมาดูชุดรองนะคะชุดรอง097 573 789ส่วนชุดเบิ้ลหนุ่มตาครีนะคะให้773 776 778แล้วก็779อ่ะ ถ้าใครชื่นชอบแนวทางของหนุ่มตาครีจะเอาไปจับเล่น2ตัวก็ได้นะคะเนาะถ้าเอาไปจับเล่นก็น่าจะเป็น979676ใช่ไหมคะ9 6้9นี่ก็รู้สึกว่าหลากหลายแนวทางนี้ก็ฟันเหมือนกันนะเลขนี้อย่างเช่นของมาน้อยคอยรักเขาก็ฟัน9669นะถ้าแอดมินจะไม่ผิดใช่ไหมคะของแอดใต้ฟ้าด้วยใช่ไหม รัฐบาลไทยรู้สึกว่างวันนี้จะเด่นมาที่6นะคะพี่พๆแอดมินก็ชื่นชอบเลขติด6เหมือนกันอะยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะวันที่1พฤศจิกายนนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมเลขมงคลนะคะเลขมหามงคลจากพระราชพิธีถวายภาพระกฐินถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเราก็คือว่าในหลวงกับพระราชนีเสด็จทางเรือเนาะไปถวายภาพระกฐินเลขมงคลก็จะมีสอ 1523แล้วก็52นะคะเลข52านี้น่าจะเป็นจำนวนขบวนเรือนะคะทั้งหมดที่แอดมินดูข่าวมาเมื่อวานมีทั้งหมด52ลําลำนะคะพี่พีเนาะโอ้เต็มแม่น้ำเจ้าพยาเลยเมื่อวานแอดมินก็ได้ดูไลฟ์สดถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาติด้วยเนาะอย่างเช่นเรือสุพรรณหงส์นะคะพี่พีสวยมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมเลขทะเบียนรถพระที่นั่งนะคะ,สะเสด็จลงเรือก็คือเลขทะเบียน901เนาะ 0910แล้วก็19นะคะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยละกันไปเลขมหามงคลแอดมินเอาเลขสวยๆมาฝากนะคะต่อด้ยวยใบแนวทางนี้แอดมินเห็นเป็นงวดแรกนะคะฝากพิจารณาด้วยละกันผลงาน16หตุลาคมสอบผ่านเนาะบนฟ้ามา6 2เต็มๆเลยนะคะแล้วก็1พฤศจิกายนอดอรไทยนะคะให้เด่นมาที่6หรือว่า9ซ้าตัวเจาะ9 6 1นะคะแล้วก็มีจับ2ตัวให้เนาะ 6 1 6, 1, 6 9แล้วก็9กนะคะก็ถูกใจแอดมินอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้ชอบเลขติด6ะ่ะฝากพี่ๆพี่าจรณาด้วยนะคะต่อด้วยแนวทางดอกไม้และสายลมผลงานเก่าสอบไม่ผ่านนะคะสอบไม่ผ่านก็ยังมีสมาชิกที่ให้แอดมินตามให้เนาะแอดมินก็จะพยายามตามให้ละกันนะคะเอาไว้ดูเป็นแนวทางเอาไว้พิจารณากับหลายๆใบเนาะแล้วก็1พฤศจิกาย,ยนดอกไม้และสายลมนะคะให้มาที่6 7 3ตัวเจาะก,ก็คือ2 6ห นะคะพี่พี่น้องก็พิจารณาเอาละกันนะคะใครที่ชอบเลขติน6เหมือนแอดมิน67ก็สวยอยู่เดอ้อแล้วก็แนวทางแอดเซอร์เวทไทยวัดนะคะผลงาน1ตุลาคมสอบผ่านที่9559มาหลุดช่วงวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเอามาดูต่อหนึ่งพฤศจิกายนแอดเซอร์เวทไทยวัดให้มาที่28ตัวรองก็คือ30 สมตัวเจาะนะคะหนึ่งสองแปดห้าสองแปดแล้วก็เจ็ดสองแปดนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันสองทุ่มครึ่งอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตำราโอเครอนละเดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่หนึ่งพฤศจิกาย,ยนนี้นะคะพี่พี่เนาะแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยเจนนุกนะคะเจนนุกนี้ก็หนึ่งตุลาคมก็เด้งบนเด้งล่างเลยเนาะห5ห้าห้าเก้านะคะมางวดวันที่สิบหตุลาคมก็หลุดไปนะคะสอบไม่ผ่านตามต่อเหมือนเดิม 1>, 1พฤศจิกายนนะคะให้เด่นมาที่2เจาะให้20 21 28 27 91 61อัดนะคะตัวเน้น92 3ตัวเจาะเจนุกบรมีมหาหิงให้มาที่929แล้วก็691นะคะพี่พเนาะใครที่ชื่นชอบแนวทางนี้แคปหน้าจอจอด,ด้วยพี่น้อยใบยฟ้านะคะพี่น้อยให้โชคผลงานเก่าสอบไม่ผ่านเนาะซ้ายมือ แอดมินก็จะพยายามขึ้นเทียบให้ทั้งงวดเก่าแล้วก็งวดใหม่นะคะ 1. พฤศจิกายนให้เด่นมาที่9ตัวเจาะ 91, 93, 94, 98, 96, 98 สามตัวเจาะเจแล้วก็798กฝั่งพี่พี่พิจารณาด้วยนะคะสุดท้ายของคลิปนี้นะคะห่วยทิพมันเป็นเหมือนเลข2องห่วย2องนะคะพี่พี่เป็นเหมือนนิตยสารห่วยนะคะอันนี้ก็มีสมาชิกคอมเมนต์ให้แอดมินตามให้นะคะก็ผลงานเก่ามา62บนฟ้าเต็มๆมเลยเนาะเลขเด่นของเขาก็สอบผ่านนะคะามาดูหนึ่งพฤศจิกายนใบขวามือห่วยทิพให้เด่นมาที่0ูนย์แล้วก็1น,นะคะ 0, 0ูอะไรบ้าง0 2 05 07แล้วก็0ูนย์เก้อะไรบ้าง1นึ่งสอแล้วก็19นะคะแล้วก็ชุด3ามตัวเจาะของหัวทิพย์หกศูนย์สอแปดศูนย์เจ็แล้วก็809นะคะพี่ๆฝากพิจารณาแนวทางนี้ด้วยนะเ,เป็นยังไงกันบ้างนะคะดูคลิปมาประมาณ8นาทีเมาเลขยังเอ่ย รัฐบาลไทยเนี่ยยืนงงในดงเลขเลยนะเมาจริงๆเพราะว่ามันหลายใบแนวทางกว่าที่เราจะเก็บข้อมูลกว่าจะได้แนวทางตัวเลขในใจนี่กว่าผลจะออกก็ก็คงเมาสับสนเนาะอะยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆละกันนะคะ <c oughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะรู้สึกว่าจะยังเหลือเลขพระธุดงวัดป่าหรือเปล่าที่แอนมินยังไม่ได้เสนอยังไม่ได้ข้อมูลมานะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแอนมินจะตามเก็บให้ละกันสําหรับวันนี้แม่สินวัชาแนลสวัสดีคะ่ะ